สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับเนวอีกแล้วนะครับ ก็อัปเดตนิดนึงว่าแผลในปาก <laughs> ที่เหล็กจัดฟันข่วนยังไม่หายดีนะครับ ก็ ไม่เป็นไร ก็ยังพอที่จะ สามารถ cast เกมได้นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็ อยู่กันในเกม Home Sweet Home เป็นเวอร์ชัน Demo นะครับ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะ ก็อันนี้มาเล่นให้แบบว่า อะไร ให้มันมีบรรยากาศของเกมสยองขวัญหน่อยอะ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับ ว่าผมเนี่ยจะกรี๊ดกราดเหมือนแต๋วหรือเปล่านะครับ <laughs> คือตั้งแต่ก่อนจะเล่นอ่ะ คือแบบเตรียมใจไว้แล้วว่าต้องกรี๊ดแน่ๆอ่ะจริงๆอาจจะมีน้องมาบอกว่าแบบพี่ผมรู้ว่าพี่อ่ะเคยเล่นแล้วพี่ดัดจริตทำมาเป็นยังไม่เคยเล่นใช่ไหมใช่ครับผมเคยเล่นแล้วนะ <laughs> เล่นนานแล้ว แต่ก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ ถามว่ายังกลัวไหมกลัวนะ เพราะว่าบางทีอ่ะเวลาเราดูเขาเล่นอ่ะเราก็แบบลุ้นแล้วไง อันนี้เรามาเล่นเองเลย เราไม่แบบโอ้โหแฉะเลยมั้งมืออ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย ปิ้ว ที่รักคะ ตื่นได้แล้วค่ะ
Ugh, my head hurts.
ปวดหัวจังเลยอ่ะ
Too much booze last night.
สงสัยเมื่อคืนจะหนักไว้หน่อย สายแล้วนะคะที่รัก โอเค
Okay,
ฉันลุกแล้ว
I'm up. Jan, is that you?
เจนนั่นคุณเหรอ
Where the hell am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
I thought Jane was here, but never mind. I gotta get home.
ฉันมันบอกว่ามันน่าจะเห็นเจนอยู่ที่นี่มั้ง แล้วทีนี้ มันก็บอกว่าช่างเหอะต้องหาทางกลับบ้าน โอ้ น่ากลัวมากเลย เปิดประตูปุ๊บ กด C
What are all these things?
เพื่อ โอเค ปึ๊บเจอไฟฉายครับ flashlight นะครับ
Huh.
กด F เปิดไฟฉาย ถามจริงคือเปิดไฟฉายอย่างเงี้ยถามว่ากลัวไหมกลัวนะครับกลัวจริงๆกลัวเลยกลัวจริงๆเลยอะ บรรยากาศมันได้มากแล้วคือปรับกราฟิกให้มันดูแบบว่ามืดไปนิดนึงไม่นิดเลยอะคือแบบมืดไปเลยอะ
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยก็จะไปรู้ เหรอ
How can I get out of here?
แล้วฉันจะออกจากที่นี่ได้อย่างไรเนี่ย ไม่รู้สิแท็กเรียกแท็กซี่มั้ง แต่ เห็นปะ เนี่ยเราไม่ทันตั้งตัวเนี่ยบทสวดใช่ไหม ปิดปิดเฮ้ย เมื่อกี้ไฟดับใช่ปะ เสียงอะไรมาอีกแล้วแบบทำให้บันทอนหัวใจอ่ะเรานานมันก็อาจจะ อย่า ร้องอะไรดีก ว่านะ
This is more than 10 years ago.
หนังสือพิมพ์บอกว่านะครับ นักศึกษาสาว หายตัวลึกลับนะครับ คือมีนักศึกษาคนหนึ่งใน เขาเรียกว่าอะไรไอมหาลัยชื่อดังในกรุงเทพนะครับได้หายตัวไปเป็นเวลา2วันแล้วนะครับที่พบเธอครั้งล่าสุดเนี่ยเธอบอกว่าเธอขออนุญาตกลับบ้านได้ไหมเพราะว่าเธอรู้สึกปวดท้อง อ่านต่อหน้า15มีข่าวดาราไหม ไม่อยากอ่านข่าว <laughs> ไม่ได้ไม่ ได้
The key.
ขี้ <sighs> ก็ต้องไปอีกรอบนึง แย่จริงๆเลย
It's chilly in here. Creepy.
น่ากลัวชะมัดเลย พี่ป๋องครับคือประตูเนี้ยเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าข้างหลังประตูนี้จะมีอะไรครับ นุ่นเนยบอกว่ารู้สึกว่ามีอะไรอยู่หลังประตูเหรอครับ ใช่ครับมันเป็นแบบว่า มันเป็นฟีลเหมือนแบบว่ามีคนกำลัง ยืนจ้องอยู่หน้าประตูผมกลัวว่าผมเปิดประตูไปแล้วจะมีคนแบบว่าผมจะเห็นใครยืนอยู่หน้าประตูอะครับ เอางี้ครับน้องเนวตั้งสตินะครับน้องเนวเปิดประตูเลยครับ มันจะดีเหรอครับพี่ป๋องเปิดเลยครับเปิดเลย พี่ป๋องเห็นไหมครับ กด อะไรนะมองไม่เห็นวะ กดชิปค้างไว้เพื่อวิ่ง ปึ๊บ วิ่งไปเฮ้ยรอฉันด้วยสิ แน่อันแน่ <laughs> เกือบตกใจเกือบตกใจรู้นะทำไมจะไม่เคยเล่น เปิดปุ๊บเราก็จะเดินไปแล้วก็จะเห็นคนเดิน
Wait!
คือมันเดินไปเร็วเกินอะทั้งที่เราก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วเราก็เห็นขามัน ตายละ โอ้
Damn, where did she go?
แย่จังเธอไปไหนแล้วเนี่ย
What?
โอ้
That's blood!
สำหรับท่านผู้ชายที่ไม่รู้นะครับว่า บนฝาผนังนี้คืออะไรนะครับผมจะบอกให้อย่างหนึ่งนะครับว่ามันคือ ประจำเดือน <laughs> ของผู้หญิงคนนั้นนะครับซึ่งเธอเนี่ยมาไม่ปกติ เธอกำลังจะเปิดประตูนี้ไปแต่เธอว่าเห็นมันมีกำแพงกั้นทั้งที่เธอเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นห้องน้ำแต่ก็ไม่ไหวแล้วครับประจำเดือนได้พุ่งทะลุออกมา <laughs> ติดกำแพงก่อนนะครับ แย่จังเลยนั่นน่ะ คือตอนแรกก้อนแรกอ่ะมันอยู่ตรงนู้นแล้วไงพอเธอเดินมาปุ๊บโอ้ไม่นะมันยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเธอเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บโอ้ตายก้อนสองมาแล้วแปลบไปเลยอย่างนี้นะครับโอ้ยก้อนสามมาแปลบนะครับแล้วก็เดินเหยียบจึบจึบ จึบไปแล้ว
What's happening here? Where's the exit?
บางทีเสียงภาคก็ดังเกินไปนะครับ นะครับ มีไฟสักที เอ๊ะเดี๋ยวคุ้นๆนะฉากนี้ อุ้ยไม่กล้าเปิดเลยอะรู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
Hey, you.
ปึ๊บเฮ้ย คุณ
Can I ask you something?
ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม <gasps> โอ้ my god อุ้ยหันก่อนเลยโอ้โหดัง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 เปิดปุ๊บตันตันก็ไปตรงนี้หุยมันมาแล้วมันมาแล้ว เสียวเสียว อ่ะมาดิมามา โอ้เดินเช้าว่าเดินเช้าว้าไปเฮ้ยไปไหนก็ไปไป เอาละยืนงงแป๊บ
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยนี่วะ เฮ้ยเดี๋ยวว่ามันจะเดินทะลุประตูมิติมาแล้ววะ อยู่ในกล่องวะวะ เฮ้ย เฮ้ย พวกมนุษย์นี่มันหายเงาจังเลยอะไปดีกว่า
โอเค เมื่อกี้กะจะแกล้งมันนั่นนะออกไปตอนที่มันโผล่มาพอดี ผมพยายามจะพูดคำหยาบให้น้อยที่สุดนะครับแต่บางทีมันก็อินกับเกมเกินไปมันก็จะพูดอะไรที่มันดูแบบพลาดพลั้งปากไปนิดนึงโอ๊ย ไม่เอานะผมจ่ายค่าไฟแล้วนะ อู้เฮ้ยเฮ้ย สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> ไม่เอาแล้วว่าแล้วแบบตกใจจริงเมื่อกี้คือแบบไม่รู้ว่ามันจะ หนู หนูค่ะหนู ผมพูดอะไรที่มันดูหยาบคายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่า ก็ เข้าใจอารมณ์คนเล่นเกมผีอะนะ เอาสาวสาวสาวอะชักชักชัก ปุ๊บเถียงตุ๊กแก <laughs> เก็บมาแล้วปุ๊บ จะเอางี้เหรอจะเอางี้เหรอฮะอย่านะอย่าเปิดดูโอ้โหช้าจังแล้ว ปุ๊บนั่นแหละถูกต้องครับถูกต้องครับอย่างนั้นแหละครับเปิดไฟปุ๊บโอ้โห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 ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าตรงเตงตรงเตงตรงเตง เอ้ยบริษัทไหนทำเนี่ย อุ๊ย อุ๊ยทำไมชอบมาอย่างงี้วะน่ากลัวนะเนี่ย อันนี้ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็น เรียกว่า เอกสารนะครับสำหรับงานที่หมักหมมเป็นเวลา10 ปีนะครับก็ ถือว่ามีกลิ่นสาบเหม็นเน่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะการบ้านนะครับที่มีแมลงอะไรไม่รู้ตอมเต็มนะครับก็ได้ฟีลไปอีกแบบนะครับ ว้าว ถ้าให้ถ่ายนะครับห้องนี้น่าจะเป็นห้องของผู้ชายหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่รู้เมื่อกี้ปิดประตูไว้ไม่ใช่เลยแล้วมันอยู่ดีๆมันก็เปิดแล้วมันก็มีเสียงเพลงเพลงอะไรไม่รู้อะ น่ากลัวแล้วเริ่มหลอนแล้วนะเนี่ย อุ้ยรองเท้าให้ฟีลเป็นแบบว่า ใช้ได้ อ้าวตันหรือไง ตัน
This wood's blocking the way.
โอ้มีไม้กั้นไว้แล้วฉันต้องทำยังไง งัดได้ไหมเอาไฟฉายงัดเนี่ยเอาไม้เศษไม้เนี่ยงัดได้ไหม หรือไง หุยหุย อุ้ยตกใจหมดเลย ต้องเปิดประตูใช่ปะต้องไปหาอะไรมางัดหรอ ใช่ไหม เออกูเล่นมาแล้วล่ะโอเคผมเล่นมาแล้วผมก็รู้แหละว่ามันต้องทำยังไงแต่ก็ จัดจริตทำให้แบบว่าเอ้ยมันไม่รู้ว่าทำยังไงดีอะอะไรเงี้ยไปงั้นแหละ อุ้ยอันนี้อะไรอะ คุณเคยเกลียดใครมากๆจนทำให้คุณอยากทำให้เขาเนี่ยต้องเจ็บปวดไหม นี่คือมนต์ดำ ที่จะทำให้ อ๋อเหมือนเป็นการเสกตะปูเข้าท้องอย่างงี้หรอ ทำให้รู้สึกเจ็บปวดบางครั้งอาจถึงตายหมอตุ๊กตาวูดูทำคุณไสยอย่างงี้หรอ ใช่ป่ะแสดงว่าผีตัวนั้นโดนคุณไสยใช่ป่ะ นี่ไงเห็นป่ะ เอ๊ะ แต่ คนทำคุณไสยนี่เป็นผีตัวนั้นใช่ไหม นี่ไงแฉลง แหมเหมือนไม่รู้เลยมั้งว่ามันวางอยู่ตรงเนี้ย อ้าวว่าอะไรปิดไฟฉายก่อน กุ๊บเฮ้ยอะไรอะประจำเดือนมาหรือไง
อุ๊เออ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 
โอ้โหอุ้ยเสียงตะปู แสดงว่าผีตัวนี้โดนเสกตะปูเข้าท้องเหรอ ใครทำใส่ หรือไง จริงๆพอรู้คร่าวๆมาว่าผีตัวเนี้ยเป็นคนเล่นของใส่คนอื่น แต่เหมือนว่าคนอื่นน่าจะ แก้มนต์ดำได้มั้งมันก็เลยย้อนกลับเข้าหาตัวเอง รีบงัดเลยรีบ เอาไอ เฮ้ย อุ้ยอ๋อหนูแต่ไอ้กระบอกแรกไม่น่าจะใช่หนูมั้ง <laughs> มาแรงมาก หนู ลูกเต้าเหล่าใครเนี่ย พ่อแม่ไปไหน ฮะเดี๋ยวตีก้นเลยนะ อ้าวอยู่นี่นี่เอง ไปดีกว่าตัน คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าผมเป็นคนที่กลัวผีนางรำมากที่สุดในชีวิตเลย เพราะว่า ผีนางรำเนี่ยคือแบบเป็นผีไทยที่แบบมีความไทยแล้วเขามีความโหดมากเลยนะ คือแบบโอ้ยน่ากลัว อันนี้อะไร ตุ๊กตาวูดู เป็นการที่นำตุ๊กตาสองตัวนำมาติดกัน เพื่อ แบบให้หลงรักกันอย่างนี้เหรอใช่ไหมแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝังรูปฝังรอยเออใช่ที่แบบว่าจะทำให้อีกคนนึงอะรัก โดยที่ในตุ๊กตาเนี่ยเราก็จะใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นของในตัวของคนคนที่เราชอบอะของเรากับคนของคนที่เราอยากจะอันนี้ด้วยอะเอออย่างเช่นเส้นผม เล็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาติดตุ๊กตาใช่ไหมล่ะ แต่ตุ๊กตาวูดูเนี่ยต้องเป็นตุ๊กตาที่มาจาก ดินป่าช้านะครับ ก็เอานำมาติดรวมกันนะครับแล้วก็ จะทำให้คนที่เราเอาสิ่งของจากตัวเขามาเนี่ยเขาก็จะหลงรักเราอันนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะแต่ก็คือเข้าใจมาประมาณแบบนี้ครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะนะครับเห็นอุ้ย <laughs> ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น ฉันก็แกล้งทำเป็นเดินไปแบบมองไม่เห็นนั่นเท่านั้นแหละ จริงๆฉันรู้นะเพราะมันมีล็อกเกอร์มาให้แล้ว คือถ้าจะสังเกตนะครับก็คือถ้ามีล็อกเกอร์มาแสดงว่าอีนี่ต้องมาแน่นอนก็คือต้องเข้าแอบ อันนี้ก็คือไปแล้ว นะครับ โอ้โหเสียงดังขนาดนี้ มาเปล่า อุ้ย
Shit, the door's jammed.
โอ้ประตูนี่มันติดอะไรเนี่ย เดี๋ยวอ้าว ช็อตเหรอ
If I can get this to work, I can get out of here.
เหรอมันต้องให้ไอ้นี้ทำงานใช่ไหมมันถึงจะ อันเนี้ย มาไง อุ้ยมาแล้วมาอีก แล้ว
Damn, she's coming back!
หมาเก่งเหลือเกินลูกอีมาปะเนี่ยฮะ อ่ะสงสารสงสารอ่ะลงปุ๊บปับเจ็บไหมล่ะหัวเข่านะ เขาจะเห็นไหมเขาจะเห็นไหมฮะ ลุกลุกก่อนลุกไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> ลุกลุกอึ๊บอึ๊บไขข้อมึงดีเหลือเกินเอออ่ะยืดเส้นยืดสายซะ โอเคนะสบายตัว เดินมาเดินมา อยู่ข้างหน้ามึงนี่แหละมาเลย เดินเดินเดินปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นมันอยู่เลยนี่ว่ามันไปไหนวะ
มันไปครับ กดคลิกขวาขวา กด ทุยกดคลิกขวาขวาฮะเดี๋ยวไพ่พูดยากจังวะกดคลิกขวาค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อน อ๋อเป็นการแบบชะเง้อมองอย่างเงี้ยเหรอ จะเอ๋ ไม่อยู่ โอ้ยเวนเอ้ยเวน เดินเก่ง นึกว่าแคทวอล์กไงฮะ เดินไปไม่มีใครอยู่ตรงนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ไม่มีมึงไม่มีกู วิ่งแม่งเลยอี ใจหมาพอปะล่ะ
Fuse.
ฟิลใช่เจอแล้วโอ เค
Yeah, got it.
ผมเก็บแล้วนะครับคืออุ้ย อะไร อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่ใจเอตรงหน้านะไม่เอานะเอาไฟฉายทุบเลยนะ อุ้ยกลัวถ้าไฟฉายส่องแล้วมัน นี่ไงนางเดินมาตรงนี้แล้ว อุ้ยอยู่นี้อุ้ย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย ตกใจจริงตกใจจริง ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมกูว่ามึงควรตัดแว่นนะ แม่สาวน้อยผมบอกแล้วว่าเราต้องปฏิบัติกับมันอย่างเบามือและอย่าให้มันรู้ตัวว่าเราอยู่แถวนี้ไม่งั้นมันจะขยำเราเป็นชิ้นๆเมื่อกี้ผมเกือบไปแล้ว ดีนะที่ผมใช้ทักษะที่ผมฝึกมาในการเอาตัวรอด เฮ้ย ไม่กล้าเดินไปไหนเลยเอาจริงๆเมื่อกี้แบบ ไปแล้วนะหนู เรียบร้อยจ้าไปเลยไม่ต้องหันมา เดินอย่างนี้มึงถ้ามึงเอาวีลแชร์มาเล่นกับกูกูก็ไม่ว่าหรอก มึงนั่งวีลแชร์มาแล้วเรามาซิ่งวีลแชร์ไล่ขับกูเลยนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว สีเขียวแล้วใช่ไหมเราสามารถเปิด โอ้โหเสียง อย่าออกมานะอย่าออกมานะเบลไม่เอานะเบลรู้จักมันนั่นแหละเพราะเคยเล่นมาแล้ว โอ้โห ถ้ามันไม่รู้ตัวแล้วว่าไม่นอกจากจะตัดแว่นแล้วควรจะไปว่าอุ๊ย หูมันอะ เอาละมีจุดวาร์ปตรงนี้ด้วยว่ะ เปิดไฟฉายครับ ตรงนี้มีอะไร ไม่มีสารหรอกสารว่างเปล่า เปิดเดี๋ยวหุย หุยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเร็วๆที่เปิดเร็วๆเออเร็วๆเฮ้อเร็วๆเออไปยังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้ามาตามมาอุ้ยโอ้โหรู้แล้วจ้าไม่ต้องไม่ต้อง พี่คนดีพี่คนดีอ่ะไม่อยากหันไป โอ้
That's the way out.
นั่นไงทางออกเฮ้ยเดี๋ยวไม่ อุ้ยไม่กล้าหันหลังไปเลยอะ
Where did she go?
เฮ้ยเฮ้ยไฟฉายเฮ้ย อยู่ไหนแล้วไปไหนมันไปไหน <laughs> โอเคพอใจแล้วนะครับที่ เห็น <laughs> คนตกใจนะครับ ก็ พูดไม่ถูก แฮงไปเลยสรุปว่าแต๋วแตกนะครับ โอเคครับก็เป็นแค่เวอร์ชัน demo นะครับถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวนะครับ ก็ไปหาโหลดเล่นกันได้นะครับใน Steam นะครับก็ราคาตอนนี้นะครับเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะลดราคาเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาทำออกภาค2มาแล้วด้วยนะครับจนทำจนจบแล้วอะจบคือจบของเกม Home Sweet Home แล้วอะ ก็ อยากเล่นภาคไหนก็ไปโหลดกันได้นะครับก็สนับสนุนของแท้นะครับใน Steam หาซื้อได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้เกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนดูด้วยไอ้เพื่อนที่ชอบดูแบบเกมน่ากลัวน่ากลัว ส่งไปด้วยเลยนะครับสำหรับวันนี้เนลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมไม่มีสปอยนะ บ๊ายบาย <laughs> อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วย